อยพยักหน้าเป็นแล้วนะ อ่ะน้องนั่งลงก่อนลูกนั่งลง sit down please อืม ขอครับ อืม อุ๊ย ขอครับ ลูกอ่ะนั่งตักมามีนั่งตักเออ อ่ะน้องพี่ธีพูดปู ปู
พ่อพ่ออ่ะ
อ่ะน้องพีพูดพ่อ น้องพีพูด พ่อ พ่อ
ใกล้เคียงสุดละ
พี่ธีกินหมดปากยัง
พิธีพิธีครับ พิธี
พี่ธีหมดปากยังลูก
พิธีพ่อพูดพ่อก่อน
ไหนพูดพ่อสิ
พ่อ พ่อ
พ่อ
พ่อ
พ่อ โอ้อร่อยจังเลยเนาะ อ่ะไหนน้องพีพูดมามิ พี่ธี หมดปากยัง ยังเลยรอก่อนเนาะ ยำยำยำ น้องพี่หมดแล้วยังไหนอ้าปากให้พ่อดูซิหมดยัง หมดยังครับ หมดไหมบอกแบะแล้วเหรอไหนพูดมามิอีกทีซิมามิ
หมอแหม
มามิ
พยายามแล้วนะ
เขาคงคิดว่าเหมือนแล้วแหละ
อืม
ไม่เอาเดี๋ยวมามิถือเองอ่ะไหนพี่ธีพูดมามิสิลูก ตุ่ม <laughs> หนักเลย มามิ
หมามีเลยพูดหมามี
กัด อ่ะไหนพูด โอ๊ยนั่งลงดีๆลูกเออย่าย่าย่าพูดย่า ย่า ย่า
ย่าก่อน
ย่า
ย่า
กา
โอเคนะสระอาเหมือนกัน
อ่ะพี่ทีพี่ทีพี่ทีครับไหนย่า
มะละกออร่อยไหมลูก โอ้โหจะกินให้ลูกกินจนหมดเลยเหรอ
แต่เขากินได้นะ ก็ดีนี่นา <laughs> ลูกนั่งดีๆแบบนี้กลัวมันทิ่มหนูเอออ่ะไหนน้องพีพูด อะไรดีบ๊อกบ๊อก บ๊อกบ๊อก เต็มปากเลยไหนพี่ธีพูดบ๊อกบ๊อก บ๊อกบ๊อก บ๊อกบ๊อก หนูกินหมดแล้วเหรอลูกโอ้มันนิ่มอย่างนี้เลยเนาะ เอาไหนเอาใหม่สิพูดจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ พี่ธี โอ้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 ไหนจิ๊บจิ๊บสิจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บโอ้ จิ๊บจิ๊บก่อน
ยากจังเลยทำไมมันยากขึ้นเรื่อยๆล่ะมามี
น้องพีหนูเนี่ยนะทำให้หนูมีทำลำบากเนี่ย
น้องพี่นั่งลงนั่งลงลูก
น้องพีโอ้
นั่งลง
โห ไม่อยากจะห่างจากมามีแม้แต่1 เซนติเมตร
ไหนไหนไหนเพื่อนเราเป็นคนป้อนดูดิ
ไหนอยากให้ลูกเป็นโนเนีย โอ้โหพ่อไม่มีข้อแม้อะไรเลยอ่ะพ่อป้อนง่ายๆอย่างนี้เลยอ่ะ
น้องพี่นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงครับ
Sit down
Sit down
<laughs> พี่ธี พ่อป้อนเลยไปขอพ่อเลยไปขอพ่อเลย แล้วหนูทำท่าอะไรอ่ะเลย โอ้ค่อยๆคลานไปเนาะ เงี้ยมเงี้ยมเงี้ยม
เงียบนะ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนโอเค พี่พูดพ่อ พ่อ
<laughs>
โอ้โหอ่ะพ่อสิพ่อ
อย่าเพิ่งกินลูกอันนี้
พ่อ ไหนพูดพ่อสิ พ่อโอเค อร่อยไหม
<laughs>
กูดไหม กูดกูดไหมกูด
กูดไหมครับ
กูด พ่อกินไม่เป็นเลย โอ้ย
โอ้ย โอ้ย no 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 มาเอามาให้มามีก่อนลูกไปมาหม่ำมาหม่ำมาละกอกันไปกินตรงนี้
เอ้ย ไม่เอาไม่เอา นั่งลงก่อน
พี่ที
วิธีนั่งลงไม่เอาไม่กรีดนั่งลง
นั่งลง นั่งลงครับ
นั่งลง sit down โอเค่
เก ง น้องพี่นั่งเอาจะกินพ่อจะกินพ่อ
ไอ้น้องพีจะกินพ่อ น้องพีอยากกินพ่อสิลูก นั่งลง sit down sit down
พี่ทีนั่งล ง
sit down พิธี โอเค อ่ะเดี๋ยวบอลต่อ
เหนื่อยใช่ไหมล่ะ
เหนื่อย
ไหนพี่ทีใส่เท้าสิลูกใส่เท้าหมุนตัว turn around smile
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
ไม่เอาไม่กรีดลูก
พี่
no
ใช่ชื่อ
don't scream ลูก
โอเค
sit down sit down
sit down
sit down sit down please โอเค
sit down please โอเคอ้าว ทำไมลุกเร็วจังเลยลูก พี่ทีกินหมดปากแล้วยังไหนอ้าปากให้มีดูสิอ๋อยังไม่หมดเนาะกินให้หมดก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยกินอันใหม่ โอ้โห โอ้ไหนสมายให้มีสิยิ้มหวานเอ้ย ต้องให้กินซะแล้วโอ้โหคำใหญ่ไหม โอ้โหอร่อยไปเลย ไหนน้องพี่ หัวเราะให้มีฟังสิ <laughs> หัวเราะได้ด้วย โอ้ยมันกินเร็วจังอะ
จะให้กินจนหมดเลยเหรอ กินจนหมดเลยเหรอ
หมดเลยเนี่ย วันหลังต้องไปซื้อพวกแบบกีวีอะไรอย่างเงี้ยนิ่มๆมาให้เขากิน
อืม
เอาว่าฝรั่งมันแข็งเอ้ยอะไรนะแอปเปิลมันแข็งไปหน่อย เขาเคี้ยวไม่ค่อยได้บางทีพี่ทีกินแบบไปอยู่ในปากเป็นสิบสิบชิ้นเลยอะไม่
อืม
อ๋อครับครับครับไหน พี่ทีหัวเราะสิหัวเราะหัวเราะ โอ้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 
happy อะเนาะได้กินเนอะ
happy ไหม
happy ไม่เหรอไม่ happy เหรอ
ไม่เหรอ อยากไปดูต้นคริสต์มาสไหม เดี๋ยวอยากไปดูต้นคริสต์มาสไหมครับ
น้องพี่อยากไปดูไหมคริสต์มาส
น้องพี่อยากไปดูต้นคริสต์มาสไหมลูก ไปไหมครับออกไปเขาพยักหน้าได้แล้ว ไหนหัวเราะอีกทีสิ
โอ้โอ้โอ้ระวังลูก
อ๋อหัวเราะลูกหน้าเลย ถ้าถามแม่มันก็จะบอกว่าลูกฉลาดมาก แต่ถ้าเวลาคนลูกคุยกับคนอื่นจะบอกว่า ก็ปกติเด็กๆคนอื่นเขาก็ทำได้ น้องพี หัวเราะสิ
ไหว
โอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ตีเดี๋ยวหกนะอดกินนะนั่งลง
นั่งลงลูก น้องพี่นั่งลง
ไหนพี่ทีหัวเราะสิ คนนี้หัวเราะเหมือนกว่า พี่ที อ่ะน้องพี่ขับรถสิขับรถทำยังไง ขับรถสิ มืออ๋อมืออย่างนี้เนาะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง ยังไม่ทันสั่งเลยโอเค อ้าปากสิหมดยังเลย
ยังขับอยู่เลย
เอออร่อยไหมอ่ะขับรถอยู่อ่ะมามีให้อ่ะให้คนขับรถระวังนะคะ ไม่รู้ตัวว่าตลกเองตลก เดี๋ยวนี้ทำหน้างงหัวเราะฉันทำไมวะ
บู
เขินเขินขี้เขินเจ้าอ้วน ให้เป็นน้องพี่ทำอะไรดีเนี่ยตีลังกา3 ครั้ง
อ่ะป้อนน้องพีหน่อย
ไหนน้องพี่กราบพระทำไงลูกกราบกราบพระกราบ
ทุจ้าทำไงทุจ้าทำไง
ทุจ้ากราบเลยกราบทำยังไงพิธีกราบทำยังไงกราบพระเลยทุจ้าลงไปที่พื้นเลยลูกทำยังไง
ทุจ้าทำไงทุจ้า
น้องพี่โอ้พิธีโชว์ทุจ้านะน้องพี่ครับ น้องพี่ เอาไหม ไหนเต้นเต้นเต้นทีนึงที่เต้นทำไงเต้นดึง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 
ก้มต่ำอ่ะก้มต่ำ
ดึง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 
ก้มต่ำทำไง
ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำสิครับก้มต่ำยืดอกยืดอกยืดอกสิครับยืดอก โอ้โอ้โอ้ พิธีก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำสิครับก้มต่ำยืดอก
ไม่เอา
ยืดอก ยืดอกยืดอก ไหนหมดปากยัง อีกนิดนึงอีกนิดเคี้ยวกันเดี๋ยวมามีรอมามีรออันนี้ของพี่ทีมามีรอไม่ต้องรีบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เป็นไรอื้อเหรออื้อหรือติดคอ
อื้อแน่เลย
โอเคโอเคโอ้มะละกอมันช่วยย่อยขนาดนี้ โอเคโอเค เอาไหมอ่ะ
ไม่เอาให้น้องพีน้องพีมาแล้วเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
น้องพีมาแล้วโอ้คำสุดท้าย
โอ้น้องพี่
พ่อหล่อนะลูกคำสุดท้ายพ่อหล่อ
อะไรวะ โอเคหมดแล้วโหกินเกลี้ยงเลยเมื่อกี้จานมันเริ่มเลยเนาะ
เออ
ดีพอดีแบบนี้จะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้พอดีเลย
เก่งมาก